ไม่กลัวคนแปลกหน้าแต่ไม่สนใจเล่นกับเพื่อนนะคะ อาจจะไม่สนใจเล่นกับเด็กในวัยเดียวกันใช่ไหม คราวนี้ เราการเล่นกับเพื่อนก็เป็นเรื่องสำคัญเราก็ยังอยากให้ลูกเล่นกับเพื่อนๆได้เล่นกับเด็กๆได้นะคะและจริงๆเด็กคนนึงสามารถเล่นได้แล้วก็อยู่กับ ทุกคนได้ในหลายๆวัยนะคะเราไม่จำกัดว่าจะต้องเล่นกับเด็กด้วยกันอย่างเดียวนะคะ ถ้าเล่นไม่เป็นเราก็ชวนเล่นค่ะ ชวนเล่นชวนทักทายทำเป็นตัวอย่างให้เนาะ หรือพูดให้ฟังอย่างเรามีเพื่อนมาที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เพื่อนแม่สวัสดีเพื่อนแม่หรือยังนะคะเพื่อนแม่นะแม่ไปคุยกับเพื่อนของแม่ก่อนนะคะแล้วคราวนี้พอเราเจอน้องเจอเด็กในครอบครัวในใกล้ๆบริเวณครอบครัวที่น้องคุ้นเคยแล้วเราก็บอกว่านั่นไงเพื่อนหนูเพื่อนน้องไปเล่นกับเพื่อนไหม ทักทายเพื่อนก่อนหวัดดีหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ดูได้นะคะเป็นการสอนนะคะช่วงแรกๆในการเล่นนะคะในการเล่นของเด็กอ่ะ เขาจะแบบอาจจะดูแต่ว่าไม่มีการเล่นร่วมกันที่ชัดเจนอาจจะ ดูอยู่ข้างๆแต่ก็เล่นอยู่ข้างๆกันนะคะ ถ้าเราอยู่ด้วยเราสามารถสอนหรือชวนพูดคุยทักทายได้นะคะแบ่งกันอันนั้นไหมอันนี้ไหมนะคะเล่นด้วยกันนะคะอุ้ยดูเพื่อนลงสไลเดอร์สิ ว้าวน่าสนุกจังเลยอยากไปเล่นกับเพื่อนไหมนะคะเพื่อให้เข้าใจคำว่าเล่นกับเพื่อนนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้เนาะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ